Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ กรมทางหลวงดันสร้างทางเชื่อมมอเตอร์เวย์M9 ด้านทิศเหนือ ควักงบ 4,000 ล้าน ลุยแก้รถติด ชุมทางบางปะอิน คาดเริ่มปี 2570 รายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้นายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ กรมทางหลวงดันแผนสร้างทางเชื่อมต่อโครงข่ายมอเตอร์เวย์M9 ด้านทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร แก้ปัญหารถติด ชุมทางต่างระดับบางปะอิน 4,000 ล้านบาท คาดตั้งงบปี 2570 ลุยก่อสร้างพร้อมดัน MR10 วงแหวนรอบที่ 3 ของลำลูกกา ทางหลวงหมายเลข 305 เชื่อมทางด่วนจตุโชติส่วน M8 นครปฐมปากท่อ ลุ้นครม.อนุมัติในเดือนมกราคม 2569 นายปิยพงษ์ จีวัฒนกุลไพศาล อธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่า แผนการพัฒนาโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือว่ามอเตอร์เวย์ที่อยู่ในควิกวิน ที่จะดำเนินการภายในระยะเวลา 4 เดือน ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วคือ เปิดให้บริการมอเตอร์เวย์ M82 สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ในช่วงบางขุนเทียนเอกชัย เปิดให้บริการมอเตอร์เวย์ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี ยังเหลือการผลักดันโครงการมอเตอร์เวย์ M81 ช่วงนครปฐมปากท่อชะอำระยะที่ 1 ช่วงนครปฐมปากท่อ ระยะทาง 61 กิโลเมตร วงเงิน 54,562 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้นายพิพัฒน์รัฐกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงนามเห็นชอบโครงการแล้ว ในขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบถามความคิดเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์จากนั้นจะเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป คาดว่าจะสามารถนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติภายในรัฐบาลชุดนี้ โดยมอเตอร์เวย์ M81 ช่วงนครปฐมปากท่อชะอำระยะที่ 1 ช่วงนครปฐมปากท่อ ระยะทาง 61 กิโลเมตร วงเงิน 54,562 ล้านบาท แบ่งการก่อสร้างเป็น 2 ระยะ ได้แก่ ช่วงนครปฐมตลาดจินดา ระยะทาง 9.3 กิโลเมตร ค่าก่อสร้างประมาณ 1,509 ล้านบาท ใช้เงินลงทุนจากกองทุนค่าธรรมเนียมผ่านทางมอเตอร์เวย์ โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2570 ระยะที่ 2 ช่วงตลาดจินดา ปากท่อ ระยะทาง 51.8 กิโลเมตร ค่าก่อสร้าง 41,162 ล้านบาท โดยเสนอขอใช้งบประมาณเริ่มการก่อสร้างในปี 2571 ส่วนการดำเนินงานและบำรุงรักษาหรือ O&M นั้น จะเป็นการให้เอกชนร่วมลงทุน หรือ PPP โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วเปิดทดลองให้บริการในปี 2575 และเปิดเต็มรูปแบบในปี 2576 นอกจากนี้จะเร่งเปิดประมูลคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษามอเตอร์เวย์ M82 ต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วเช่นกัน นายปิยพงศ์กล่าวว่า หลังจากนี้กรมทางหลวงเตรียมแผนพัฒนามอเตอร์เวย์สายใหม่ โดยจะเริ่มจากแผนการแก้ปัญหาบริเวณต่างระดับบางปะอิน มอเตอร์เวย์ M9 นะครับด้านเหนือซึ่งมีวงเงินลงทุนประมาณ 4,000 ล้านบาท ก็มีค่าเวนคืนประมาณ 500 ล้านบาท เนื่องจากโครงการมีความพร้อมและสามารถดำเนินการได้รวดเร็ว โดยเป็นโครงการทางเชื่อมโครงการมอเตอร์เวย์ด้านทิศเหนือ บริเวณชุมทางต่างระดับบางปะอินเพื่อให้วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครช่วงบางบัวทองบางปะอินหรือ M9 ด้านตะวันตก กับ M9 ด้านตะวันออกช่วงบางปะอินบางพลี เชื่อมเส้นทางให้ครบสามเหลี่ยม เชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องลงสู่ถนนพหลโยธินคาดว่าจะตั้งงบประมาณดำเนินการประมาณปี 2570 ก็เป็นสามเหลี่ยมเลยไม่ต้องลงนะ ต่อยาวไปเลยนะครับผม ช่วงบางปะอินนะครับ โครงการในลำดับถัดไปคือทางหลวงพิเศษหมายเลข 91 สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร รอบที่ 3 หรือว่า MR10 แต่เนื่องจากเส้นทางมีระยะยาวมาก เชื่อมเป็นวงหลายจังหวัด ดังนั้นจะมีการพัฒนาเป็นส่วนๆโดยเริ่มจากช่วงเส้นทางที่เชื่อมระหว่างทางหลวงหมายเลข 304 บริเวณรามอินทรา ทางหลวงหมายเลข 305 รังสิตนครนายก เพื่อให้โครงข่ายเชื่อมต่อกับโครงการทางพิเศษฉลองรัฐส่วนต่อขยายช่วงจตุโชติลำลูกกา เพื่อให้เกิดการบูรณาการเส้นทางที่สมบูรณ์ส่วนจะเริ่มก่อสร้างได้เมื่อใด ยังต้องมีการวางแผนก่อสร้าง การจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินและจัดงบลงทุนซึ่งต้องพิจารณาแหล่งเงินทุนที่เหมาะสม เพราะมีงบประมาณจำกัด ทั้งงบประมาณเงินกองทุนมอเตอร์เวย์หรือเงินกู้ หรือร่วมทุนเอกชนหลังจากวงแหวนรอบที่ 3 เริ่มก่อสร้างช่วงแรกไปแล้วจะเลือกเส้นทางช่วงอื่นๆที่มีความพร้อม และเหมาะสมดำเนินการต่อไป ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ